สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ นิชาลีวชิราเพทูลค่ะ อายุ สิบสี่ ปีค่ะ ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ทุกคนให้ทุกคนพูดว่าพิมพ์นะคะ แล้วก็ช่วยตอบคำถามหนูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แตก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 เสียงอะไรนะ เสียงอะไร เสียง
พิมพ์
เสียง
พิมพ์
ได้ยินเสียงพิมพ์แล้วรักพิมพ์ด้วยได้ไหมคะ
ได้
รักแล้วห้ามเลิกรักนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ วชิราพรพัฒนาพาณิชย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าหนูทำท่าอย่างนี้ อย่างนี้ ให้ทุกคนตอบมาว่าใจนะคะ
ค่ะ
ใจค่ะ
ได้ค่ะ
เอานะคะ
ค่ะ
บังเอิญ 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 ติด
ใจ
ติด
ใจ
ติด
ใจ
สวัสดีค่ะ เอิญ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ โยเกิร์ตนะคะนพรดาเลิศวิริยาพรอายุ สิบห้า ปีค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนคะ ถ้าหนูยื่นมือให้ให้ทุกคนพูดคำว่าเกิดนะคะ
เกิด
ได้ค่ะ เกิด โอเคค่ะหนึ่งสองสามใครไม่เกิดแต่โย
เกิด
โย
เกิด
โย
เกิด
ใครไม่เกิดแต่โยเกิดนะคะ สวัสดีค่ะ โยเกิร์ต บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ Pancake นะคะ ชื่อเด็กหญิงพิทยาพรเกียรติธินันท์ค่ะ อายุ สิบสาม ปีค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหนูยื่นมือให้ขอให้ทุกคนพูดว่ารัก Pancake นะคะ แพนเค้กต้องคู่กับฮันนี่ ถ้าอยากได้เราเป็น baby ต้องพูดว่า
รัก Pancake
อะไรนะ
รัก Pancake
รักทุกคนเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ Pancake บี เอ็น เค ประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ นิพิชาพิพิธเดชา ชื่อเล่นชื่อปาเอยาอายุ สิบห้า ปีค่ะ ก็ถ้าหนูยื่นมือไปให้นะคะ ให้ทุกคนพูดว่า เอ้ย นะคะ
เอ้ย ได้จ้ะเอ้ย
ทุกคนคะหนูชื่ออะไรนะคะ ปาปายะ
เอ้ย
ปีรัญญา
เอ้ย
ปาเอยะ
เอ้ย
เออ ถูกแล้ว สวัสดีค่ะ ปาเอยะ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสาริสาวรสุนทร ชื่อเล่นชื่อแพม อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ โอเค ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ให้ทุกคนช่วยพูดว่าแพมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
แพมพาราแพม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 สวัสดีค่ะ แพม บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ พีคภูสิตาวัฒนากรแก้ว อายุ สิบหก ปีค่ะ ทุกคนเคยฟังเพลง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไหมคะ
เคยค่ะ
งั้นมาช่วยนัดลองนะคะ หนึ่ง สอง สามอ่ะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่ะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ผมช่วยคนจน ผมช่วยคนรวย มาช่วยพีคด้วย พีคติดอยู่ในใจทุกคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พีค บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันทภักกิติรัตนวิวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟรมค่ะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ ก็เข้าแคฟเฟ่เอ้ย <laughs> เข้าคาเฟ่เลยนะคะ เวลาถ่ายรูปอย่าลืมโฟกัสที่เฟรมนะคะ สวัสดีค่ะ เฟรม บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ ว้าว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปาตลีประเสริฐธีรชัย ชื่อเล่นชื่อฮูปนะคะ ถ้าหนูพูดจบว่า ถ้าหนูพูดว่าฮูล่า ให้ทุกคนตอบกลับมาว่าฮูปนะคะ
ค่ะ
สามสี่ตัวกลมกลมอ่ะ มีรูตรงกลาง ไม่ใช่ห่วงยางแต่ว่าเป็นฮูล่าฮูแต่ว่าเป็นฮูล่าอะไรนะคะฮูปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะฮู บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนักกีตาสนมรุชื่อเล่นชื่อว่าจีจี้นะคะ อายุ สิบสี่ ปีค่ะ ก็ถ้าจีจี้ยื่นมือไปให้ทุกคนก็ขอให้ทุกคนพูดคำว่าจีจี้นะคะ
ค่ะ
แบตหมดให้เดินไปหาฟัก แต่ถ้าขาดความรักให้เดินมาหา
จีจี้
ให้เดินมาหาใครนะ
จีจี้
อย่าลืมเดินมาหาจีจี้กันนะคะ สวัสดีค่ะจีจี้ บี เค สี่สิบแปด ค่ะ